การที่เรากับเขาห่างกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว เขาคิดอะไรได้บ้างกับระยะห่างที่เกิดขึ้น เริ่มมีความคิดถึงหรืออยากกลับมาปรับความเข้าใจหรือไม่ หรือว่าเขาคิดว่ามันควรจะจบกันไปจริงๆ ลองให้ไพ่ชุดนี้มาตอบคำถามนี้กันนะคะ มาดูซิว่า ห่างกันไปครั้งนี้เขาคิดอะไรได้หรือไม่ โอเค ก็มีสิ่งที่ทำให้เขา คิดได้แล้วก็มองเห็นเหมือนกันนะ จากการห่างครั้งนี้ อย่างน้อยสิ่งที่เห็นนะคะ ช่วงที่คุณกับเขาห่างกันไปอ่ะ เขาก็ได้เก็บเรื่องราว ข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับเขาอ่ะ ไปคิดไปทบทวน และการที่เขาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นมันก็จะมีความสงบใช่ไหมคะเนี่ยจะมีการนั่งสมาธิ ความสงบมันก็เลยทำให้เขามองเห็นทั้ง ข้อผิดพลาดของตัวเองนะ ข้อผิดพลาดของคุณ ส่วนไหนที่มันเป็นข้อผิดพลาดของเขาที่เขาทำผิดต่อคุณน่ะ เขาก็รู้สึกผิด เขาก็รู้สึกเสียใจ มีความสำนึกผิดเกิดขึ้น นะคะ คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนถ้าเขาทำอะไรที่มันผิดต่อคุณน่ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดได้ในทันที เขาจะต้องมีการแบบว่า ให้เขาอ่ะได้ถอยออกมานะคะ และให้เขาอ่ะได้ใช้เวลา ซึ่งต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรกว่าที่เขาจะคิดหรือตกผลึกเรื่องนั้นๆได้ นะคะ คือตอนนี้เห็นพลังงานของคนที่สำนึกผิดแล้วรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะคะ อยากจะติดต่อกลับมาเพื่อขอโทษ นะคะ และเขาก็ยังมีความแอบหวังลึกๆนะคะ ว่าตัวคุณน่ะจะยัง ยินดีที่จะให้อภัยเขานะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่แบบเหมือนกับว่าออกแนวแบบว่าเหมือนเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่นักบวชนะคะ คนคนนี้เขาก็เลยเหมือนคิดได้อยากจะมาอยากจะมาแบบติดต่อมาพูดขอโทษกับคุณ แล้วก็หวังว่าการการกลับมาขอโทษครั้งนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกับว่าหนึ่งอ่ะได้ได้รับการให้อภัยนะคะสองอ่ะได้กลับมาลองมาลองแก้ไขนะคะ มาลองแก้ไขมาลอง เอ่อเหมือนลองไปต่อกันอีกสักตั้งไหมนะคะ อะไรที่เขากับคุณอ่ะผิดทั้งคู่ ที่ผิดกันทั้งคู่อ่ะคุณก็ต้องเหมือนกับว่าก็ต้องปล่อยวาง ก็ต้องแบบเหมือนแก้ไขในฝั่งของคุณด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะโยนความผิดให้เขาอ่ะไปผิดอยู่คนเดียวทั้งหมด มันก็ไม่ใช่นะคะ คือคนคนนี้เขาออกแนวแบบว่าเหมือน พร้อมจริงๆอ่ะ พร้อมจริงๆที่จะกลับมาเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังห้าไม้เท้าอ่ะ มันก็ยังอย่างที่บอกมันมีในเรื่องของของพลังงานความทิฏฐิอีโก้ นะคะ พลังงานความทิฏฐินี้มันอาจจะเป็นฝั่งคุณด้วยฝั่งเขาด้วย บางครั้งคุณก็อาจจะคิดว่าเขาผิดคนเดียวสิ ฉันไม่ได้ผิด แต่ไพ่จะสื่อว่าจริงๆไพ่ใบนี้พลังงานของข้อขัดแย้งอ่ะ มันก็ตึงทั้งคู่ มันก็แรงทั้งคู่นะคะ ดังนั้นอ่ะ อะไรที่คุณพอจะ ยืดหยุ่นได้ หรือคุณพอจะแก้ไขได้ในฝั่งของคุณ คุณก็จะต้องแก้ไขเช่นเดียวกัน ส่วนในฝั่งของเขานะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าอันนี้คุณต้องแก้นะ เขาต้องแก้นะ ถ้าคุณจะให้เขา เปลี่ยนแปลงภายในชั่วข้ามคืน หรือเปลี่ยนแปลงภายในเดือนสองเดือนน่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะบางอย่างนะคะ ไพ่แฮงแมน บางอย่างที่มันเป็น มันเป็นนิสัยของเขาอ่ะ มันก็ถูกฝังรากลึกมานาน อยู่ดีๆจะให้ปุบปับอ่ะ ให้เขาเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะ เขาคงทำให้คุณทันทีไม่ได้ พลังงานของไพ่แฮงแมนออกแนวแบบว่าเหมือนมัน มันยึดติดการเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะนะคะ จะปรับเปลี่ยนจะแก้ไขอะไรก็ค่อนข้างยาก แต่ถ้า มีการแบบว่าพูดคุยกันแล้วมีการยืดหยุ่นกันน่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะ เขาแก้ไขให้คุณ ห้าสิบ คุณแก้ไขปรับเข้าหาเขา ห้าสิบ อย่างนั้นน่ะ มันอาจจะไปต่อกันได้ ส่วนในเรื่องของถ้ากรณีที่ไม่ใช่เรื่องทัศนคติความคิดเห็น เป็นในเรื่องของรักซ้อนมือที่สาม ตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้วนะคะ แล้วเขาก็พยายาม พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะเหมือนเคลียร์ตัวเองอะนะ พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองให้โปร่งใส และก็จะกลับมาขอโทษ กลับมา ขอโอกาสคุณนะคะ พลังงานของไพ่นี้แบบเป็นเต็มไปด้วยความคิดได้อะ เออ ตื่นรู้นะคะ พร้อมจะปรับปรุง แต่ก็ต้องให้เวลานะคะ จะแบบปุบปับทันทีเขาคงทำให้ไม่ได้หรอกนะคะ เรียกได้ว่าการห่างตรงนี้มันก็ มันก็ส่งผล ส่งผลดีพอสมควรนะ บางคนนะอยู่ใกล้กันมากไม่รู้ปัญหาหรอก แต่พอห่างกันไปอ่ะ มันจะเห็นปัญหาทันทีนะคะ อืม โอเค ด้วยตัวตนของเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ มีความ เอ่อ คิดเป็นของตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งการหรือบังคับควบคุมนะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนเวลาที่อยากจะให้เขาอ่ะเหมือนอยู่ อยู่ตรงนั้นอยู่ในกรอบเพื่อใครอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยาก ดังนั้นคนคนนี้ถ้าเกิดว่า ในความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาคุยกันนะ คุณอาจจะต้องเหมือนมีมีใจที่แบบเปิดกว้างนิดนึงนะ ให้อิสระเขาพอสมควร เพราะว่าเขามีความเป็นตัวเองอะชัดเจนมากนะคะ มีความดื้อ มีความมั่นใจ บางครั้งเขาก็จะคิดว่าเขาถูกอะนะคะ แล้วโฟกัสเขาก็จะแน่วแน่ด้วย เห็นพลังงานของความแตกต่างนะ อาจจะมีในเรื่องความแตกต่างของอายุนะคะ อายุต่างกัน เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ ชอบการเดินทาง ชอบการเรียนรู้ ชอบการไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ energy ของเขาจะเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขาโฟกัสเรื่องอะไร เขามุ่งมั่นเขาแน่วแน่ไปที่สิ่งนั้นเลย ไม่วอกแวกนะคะ ขอดูซิห่างกันไปเนี่ย เขามีไปคุยกับคนอื่นบ้างไหม ไปคุยบ้างไหม เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ต่อให้เขาไม่จีบใครอ่ะ หมอว่ามันก็มีคนเข้าหาเขานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly นะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในทักษะของการติดต่อสื่อสาร ใครได้ใกล้ชิดเขาก็มักจะหลงเสน่ห์เขา ดังนั้นมองว่ามีแหละ อืม มีคนเข้าหาเขาแหละ หรือบางทีอ่ะ เอาตรงนะ อืม เขาก็ไม่ได้จีบหรอก บางทีแค่เขา อ่า ทำงานร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน คนคนนั้นน่ะก็มาชอบเขาเอง แต่เขาก็เป็นคน friendly เนาะ ก็เป็นคนที่แบบอาจจะรักษาน้ำใจไม่ได้ปฏิเสธออกไปตรงๆนะคะ อ่ะ ขอดูซิช่วงที่ห่างกันไปเขามีแฟนหรือไม่ อ่ะ มีแฟนไหม ไม่มีแฟนค่ะ เก้าเหรียญเป็นอิสระอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเหงาเหงา ทักทายกันมาก็คุย แต่ถ้าจะแบบว่าให้สูญเสียตัวตนไปคบกันแบบจริงจัง ยังไม่พร้อม เขามีความสุขกับการที่เป็นโสดมากกว่าด้วยซ้ำนะคะ อืม แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเอาปัญหาใดๆเข้ามาในชีวิตนะ โอเค The Tower อืม บ้านเก่าก็เพิ่งพัง จะสร้างบ้านใหม่ก็คงไม่ใช่ โดยรวมไพ่จะสื่อว่าโสดแหละ แต่มีคนคุยด้วยความเจ้าเสน่ห์ของเขานะคะ หรือบางทีเขาก็ไม่ได้จีบด้วยซ้ำ คนที่เข้าหาเขาก็มาชอบมาคิดไปเองก็ได้นะ เขาอยากกลับมาคบกับเราแบบแฟนไหม ขอดูซิ ใช้คำว่าอยากกลับมาในสถานะที่มาลองมาลองกันใหม่ แต่ยังไม่ได้แบบกลับมาแบบเต็มร้อย อาจจะกลับมาในสถานะคนคุยนะคะ เอ่อ ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาให้สถานะคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดูกันไปก่อนนะ ยังไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่มั่นใจ ต้อง ต้องใช้เวลา และเขาก็ต้องการอิสระอยู่นะ ยังทำตามใจตัวเองอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะเป็นเด็กดีของใครนะคะ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็ยังอยากที่จะเปรียบเทียบน่ะนะ อยากที่จะแบบคุยกับคนนู้นคนนี้เปรียบเทียบ เขาเป็นคนช่างเลือก ไม่ถูกใจใครง่ายๆ ไม่ค่อยจะพอใจง่ายๆนะคะ เรียกได้ว่าดีแค่ไหนอะถึงจะดีที่สุดสำหรับเขา นะเรียกเรียกได้ว่าคนคนนี้ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ และเขาพยายามเฟ้นหาคนที่ใช่จริงๆ ส่วนหนึ่งเขาก็ยังเหมือนกับว่ายังยังจมอยู่กับอดีตน่ะที่มันมีปัญหากันที่มันผิดหวังอ่ะ ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้เขาต้องการเวลาค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ อย่าใจร้อนนะ เพราะว่าอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นมันก็เป็นบทเรียนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเวลาเจอปัญหาอะไรขึ้นมาบอกเลยนะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเดินหนีปัญหาออกแนวแบบไม่ชอบแก้ไขอ่ะ แต่โดยรวมไพ่ก็จะสื่อว่าคนเก่าคนนี้ของคุณอ่ะยังไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยวเขาก็กลับมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ